สวัสดีค่ะ มินน้อยไม่อยู่ มินน้อยกลับบ้านแล้ว
เพื่อนเลย
ถ้ามินน้อยอยู่ได้เพื่อนแล้ว
อยากมาลูกสาวอันมาปีใหม่ก็เลยว่าสูพากูไปแด่ว่าซั่น พาแม่ไปแน่ลูก
ลุงก็ไปเรื่อยอยู่เด้ อันโพนพิสัยบ่คือวัดอันนั้นนะย่า วัดบ้านเดือ
บ้านเดือบ่
จ้า
ไปอยู่
แม่นอำเภอเดียวกันอยู่ฮะ
มันอันคนละโซนอยู่
บ่
อันนี้บ้านมันสิออกไปทางหนองคายพุ้น อันนี้โซนเขาสิไปทางอัน
โอ้ ชุดคริสต์มาส
สวยจังเลย
เพราะแม่เกิดวันพุธนะหมิว แม่ว่าสิไหว้อันนี้นะ
วันพุธสีเขียวค่ะ
ค่ะ วันพุธ
เดี๋ยวเลยสีเขียวไหว้
ป้าที่บ้านสีเขียว
นี่สีเขียว
สีเขียวอยู่ข้างล่าง
เอาสีเขียวขึ้นมา
มันจะมีสีเขียวกับสีอะไรนะวันพุธอะ
อ่ะ วันพุธสีเขียว
ค่ะ หยอดตู้เลยค่ะ อธิษฐานหยอดตู้เลยจ้า
อยากมาแต่โดนแล้วล่ะ ว่างบนบวงสรวงนั่นก็อยากมาอยู่ บ่มีผู้พามา
ค่ะ อธิษฐานหยอดตู้แล้วค่ะ อันธูปค่ะ อันธูป อันมาเอาธูปไปไหว้เด้อค่ะ เพิ่นลูกสาว ลูกเขยลูกสาวค่ะ อธิษฐานเลยจ้า
เฮ้ย แมงมากบ่ไปบ่มืด บ่พาแมงบ่
อันลูกเขยกับลูกสาวมาเอาเด้อ ธูปเอาไปเฮือก่อน เอาไปเฮือก็ได้ค่ะ
มาตี 4 หมู่บ้าน
นี่เอาไปเฮือเพิ่นก็ได้ จุดอยู่ในตะเกียงเด้อค่ะ ค่ะ จุดธูปแล้วก็อธิษฐาน คาถาตามป้ายแล้วค่ะ ไหว้ตามป้ายแล้วค่ะ
ว่าแล้วบอกใจมันขับรถไวเด้ ตาอ้วนเราผัดแวะดูได้ขับรถ
ก็ย่าก็จะพา FC ทุกท่านนะคะ มาชมดอกไม้นะคะ คอสมอสนะคะ บานใส่ปีใหม่นะคะ ท่านไหนที่จะมาเที่ยวนะคะ วังปู่เราก็มาได้นะคะ ดอกคอสมอสบานสะพรั่งนะคะ ทุ่งดอกคอสมอสนะคะ ยาวไกลเลย มาถ่ายภาพนะคะ มาชมนะคะ ได้นะคะ ทุ่งหญ้า ทุ่งดอกคอสมอสนะคะ เดี๋ยวเราก็มันจะมาด้านหน้า อ้าว กล้วยปลาสุกปะข่อยแล้วบัดนี้ จากบ้านก็จะไปกรีดยางกันนะคะ ประตูแม่ตู้ อ้าวกล้วยคือสุกปะแล้ววันนี้
มันสุกนะคะ มันไม่มีดิบเลยช่วง
ไม่ได้เลยบ่ดิบนะ
บ่ได้เลยค่ะ ถ้าอันที่เอานะหนูจะเบิ่งให้มื้อนี้ได้บ่คะ
ได้อยู่ค่ะ
แฟนเพิ่นเลิกมาตอนเย็นๆค่ะ เดี๋ยวเอาเข้าไปส่งให้ก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวแฟนมาแล้ว
ค่ะ เพิ่นเลิกงานบ่ค่ำดอกค่ะมื้อนี้ของเพิ่นบ่หลาย
บ่ โอ้สิดาได้อยากได้เลยนี่แต่มันสุก
โอ้ย ตัดมานะมันเหลืองเหลือง
เหลืองเลย
เลยไหมคะ
บ่
มันเหลืองค่าเครือเลยกัน ตัดมามือเดียวกันที่มาเอากล้วยดิบนะคะ แต่ว่ามันเหลืองแล้ว
บ่ โอ้มันก็เลยไม่ได้
เอาให้
พอดีย่าไหว้เมื่อเช้านี่มันหมด
<laughs> เดี๋ยวตอนเย็นจะดูมาให้ค่ะ
มันหมดแล้ว จ้า
มันได้อยู่แล้วกล้วยนะ
ได้อยู่เนาะจ้าจ้า
ค่ะเพราะว่านั้นส้มหนูตัดเป็นล็อตอยู่แล้ว
จ้า
อันล็อตนี่นะตัดมาไว้10เครือมาไว้
ได้มันทอดอยู่บ่คะนี่ได้แต่กล้วยบ่เลย
ไม่ได้ค่ะมันนะว่าจะมาส่งแต่เมื่อวาน ยังไม่มาส่ง
แต่ไม่มาส่งเลย เอานี่แหละเอากล้วยนี่แหละเอา20 บาทเอาไปสู้ภาษากับอันป้าไทยบ้าน
แล้วเพิ่นมาแม่หนูจะไปเบิ่งเอาเขาไปให้ตะเวนก็ได้ค่ะ
กล้วย จ้า
เพราะว่าเพิ่นอาจจะ
แฟนไปเอ็ดงานเพนเหรอ
ก็ส่งพัสดุ
อ๋อไปส่งพัสดุบ่
ค่ะ
โอ้สมพ่อเห็นอันนั้นน่ะเนาะส่งพัสดุ ลูกไปโรงเรียนไปซื้อเลือปิดอะไรเนาะปิดโรงเรียนอะไรเนาะนี่นะ
คนโตคน
โต
คนโตไปซื้อของค่ะ คนกลางไปรับจ็อบเลี้ยงน้อง
โอ้ขยันเนาะ
หาเงินเล่นปีใหม่
แม่จ้ะ
มันออกไปรับจ็อบเสาร์อาทิตย์นะคะ
อ๋อเลี้ยงน้อง
มันจะมีเพื่อนที่เขาทำธุรกิจแล้วเขาให้จ้างไปเลี้ยงเด็กให้วันเสาร์อาทิตย์
อ๋อจะขยัน เป็นขายของซอยพอซอยแม่โอ้ยขยันนะ
จ้า มันลุงหม่องยังไม่มาส่งเลย
มันเนี่ยเขาต้องมาส่งเองเลยบอกค่ะไม่ได้อันนี้เนาะไม่ได้ไปซื้อตลาดเนาะ
หนูใส่มันแครอทนะคะ
อ๋อ
ถ้าซื้อมันบ้านเรานะ
มันม่วงอะซื้ออยู่
มันม่วงนี่เอามาทอดนะมันจะหดตัวเด้
โอ้มันต้องมันแครอท
คันเฮาเอามาเฮ็ดเป็นอันคันเฮาเอามาเฮ็ดเป็นอันไข่อันนั้นนะแมนอยู่ทอดแล้วแล้วข้างในมันจะเหี่ยว มันจะกระแดงนะแม่ค่ะ
โอ้
มันม่วง
มันจะมีคือมันจะไม่ได้
ค่ะ มันนี่ก็ต้องเป็นมันแครอท
อ๋อต้องมันแครอท
ถ้ามันบ้านเรานั่นไม่ได้
อืม
ทอดมันก็แห้งกระแดงเข้ามาคือเก่านะแม่ค่ะ
อ๋อต้องได้เทคนิคเนาะต้องได้อันนี้
ค่ะ
รู้จักวิธี
ใช้มันแครอทแล้วทีนี้ฮะ ถ้าเฮาซื้อตามบ้านนี่ มันก็พอมีอยู่ค่ะ แต่ปัญหาก็คือขี้เหลามันหลาย ถ้าเป็นมันที่เราสั่งมานะ มันจะคล้ายๆ อัน เขาปลูกแค่ 2 เดือนนะไหมคะ เขาก็กู้สวนเลย มันบ้านเฮาน่ะ 3 เดือน 4 เดือน แมงลงจังซี้นะคะ
โอ้ มันเลยไม่สวย
ค่ะ มันก็ขิว
แม่น
ก็เอามาทอดบ่ได้
แม่น แมงลง แม่น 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 มันก็เลยไม่ได้
เพราะว่าถ้าเป็นมันพันธุ์นี่ เขาเจ้าจะหดน้ำประจำ 2 เดือนกู้แล้วเขาเจ้าก็ปลูกเป็นล็อกหั้นนะคะ
มันเลยออกมางามเนาะ
แม่นค่ะ ส่วนมากสิมาแต่ทางเหนือ
อ๋อ
จะมาจากหม่องพื้นที่ที่มันอุณหภูมิเย็นจัด เขาจะปลูกได้ตลอด
อ๋อ คือเขาปลูกมันเผา มันแครอทนี่นะคือแครอทนี่นะ
แม่นค่ะ มันเนาะ แครอทเขาเอิ้นนะ
อ๋อ เขาเอิ้นว่ามันแครอท
ค่ะ มันบ้านเฮานี่ก็แซ่บกะผุคือกันค่ะ แต่ปัญหาความเสี่ยงก็คือนี่ล่ะค่ะ ขี้เหล้านี่ล่ะ มันแครอทนี่มันจะบ่ค่อยเป็นแมงเลยค่ะ
จ้า โอ้ย มาพี่น้อง กล้วยหวี สวยมาก
<laughs>
กล้วยบ้านเฮา ไป
อันนี้มันเป็นกล้วยอัน กล้วยราชินีตัวนี้นะ
อ๋อ สมพ่อมันจังหน่วยใหญ่เนาะค่ะ
แม่นค่ะ ถ้าเป็นน้ำว้าแท้บ้านเรานะ
มันจะ
คล้ายๆ ว่าหนูบอกว่าถ้าเป็นกล้วยราชินีเนี่ยต้องปล่อยให้มันอยากเหลืองคาเครือ ยางมันหลายไหมคะ มันจะฝาด
อ๋อ ถ้ามันสูงคาเครือแล้วมันสิบ่ฝาด
แม่นค่ะ มันจะหวานมาก
หวาน แม่น
ถ้าตัดก่อนมาทอดมันจะออกฝาดอมเปรี้ยว ถ้าเป็นบ่แม่นน้ำว้าแท้นะคะ
จ้า
น้ำว้าแท้บ้านเฮานี่นะ สุกห่ามกะทอดหวาน
อ๋อ
ถ้าเป็นกล้วยราชินีนี่ มันจะเปรี้ยวข้างใน
จ้า ไปแล้วค่ะ ค่ะ ก็ช่วงเทศกาลนะคะ ปีใหม่ที่จะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ก็ 29 แล้วนะคะ 30 นะคะ ลุงป้าก็จะกลับมาจากกรุงเทพฯ ถึงพรุ่งนี้นะคะ เดินทางไปเมื่อคืนนะคะ มาลุ้นกันว่ารถจะติดไหมนะคะ สวนบ่าว ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เป็นกำลังใจให้คนเฝ้านาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ